วันนี้ค่ะจะพาไปเปิดคำทำนายของหลวงปู่สังวาลย์ที่เคยได้มีการทำนายเอาไว้นะคะ ตามคำทำนายของหลวงปู่ค่ะบอกเอาไว้ว่าคลื่นยักษ์เนี่ยจะมาถึงชลบุรีแล้ว ก็คือเหมือนว่าชลบุรีจะมีน้ำท่วมภูเขาท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมชลบุรีเนี่ยวัดทุ่งนี้ที่หลวงปู่นั่งนะคะ พื้นน้ำจะเปียกหัวเรือเลย แล้วก็น้ำมันจะไปสู่ที่นครสวรรค์ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยบวชมานานเชื่อท่านสิแล้วเราเนี่ยก็เกิดในสงครามพระ สงครามพระเนี่ยจะลุกเป็นไฟทุกหย่อมหญ้าเลย เชื่อไหมว่าสงครามพระมันจะเกิด ท่านเองทำกรรมฐานมานาน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนบ้านเรา สนองเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดี เตรียมรถไว้ให้ดี อย่าให้ขาด อย่าใช้รถเก่านะ อ่า น้ำจะท่วมกรุงเทพเนี่ยแหละ ฝนจะตก เจ็ดวัน เจ็ดคืนติดต่อกัน ฟ้าจะมืดมน แทบจะไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันเลย แล้วไฟเนี่ยจะดับหมด เงินไม่มีค่าไม่มีความหมายใดๆ หลวงพ่อสนองท่านก็บอก อ่า บอกหลวงปู่สังวาลนะคะ บอกว่าเนี่ยเอ่อจริงๆแล้วจะมีฝนตก เจ็ดวัน เจ็ดคืน น้ำท่วมไปถึงชลบุรีเลย โกยไปเลยนะ ไปที่นู่นเลย ไปสระบุรี ไปเขาใหญ่ ไปไรโซนนู้นเนี่ย แล้วเราจะรอด ให้บอกคนอื่นด้วยล่ะ หนึ่งเลยนะคะ ตอนนั้นที่หลวงปู่ทำนายเขาบอกว่าน้ำจะท่วมภาคใต้ เอ่อ เกิดขึ้นแล้วนะคะ นั่นก็คือสึนามินั่นเองค่ะ ซึ่งข้อนี้ท่านเองก็ได้มีการทำนายเอาไว้ตรงนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นแล้ว หากย้อนไปเมื่อช่วง เอ่อ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะช่วงนะตอนนั้นเนี่ยเป็นวันที่อากาศแจ่มใสตลอดชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทย ทะเลเนี่ยเงียบสงบนะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยก็มีการเดินทางมาพักผ่อน แต่เช้าวันนั้นค่ะสถานีโทรทัศน์ทุกช่องเลยมีการรายงานถึงข่าวการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลเหนือเกาะสุมาตรา มีความรุนแรงมากถึง แปดจุดเก้า ริกเตอร์ ซึ่งแรงสั่นสะเทือนสามารถรับรู้ได้ถึงจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะ แล้วก็ในอีกหลายๆจังหวัดด้วยเหมือนกันชายฝั่งทะเลอันดามันของไทยค่ะ แต่ว่าเอ่อไม่ไม่มีใครนึกว่ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือสึนามิ คงจะเป็นเพราะว่ามันไม่เคยมีการบันทึกในประวัติศาสตร์โลกมาก่อนว่าเอ่อเคยเกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งที่ผ่านมาค่ะ เท่าที่มีการบันทึกในประวัติศาสตร์เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกเท่านั้นนะคะ เลยไม่มีใครทันระวัง แล้วไม่มีใครทันตั้งตัวนั่นเองค่ะสองเลยเขาบอกว่าจะเกิดศึกพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวาย แล้วนะตอนนี้ปัจจุบันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะ ข้อนี้เนี่ยทำนายไว้ตรงแล้วก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้หลายๆคนที่มีการติดตามข่าว โอ้โห ข่าวพระเนี่ยมาเยอะมากจริงๆสามค่ะ ในเรื่องของน้ำท่วมกรุงเทพเขาบอกว่าคลื่นยักษ์มาถึงชลบุรีเนี่ยน้ำจะท่วมแบบท่วมภูเขาเลยท่วมไปจนถึงตึกสี่ชั้นเนี่ยคนจะจากไปมากมาย อันนี้เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าก็ก็น่าจะต้องมีการรอการพิสูจน์อยู่นะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาฝนตก เจ็ดวัน เจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีให้รีบเลยนะ ถ้ามันไปถึงชลบุรีเมื่อไหร่ให้รีบย้ายไปเลยไปนู่นเลย ไปสระบุรีไปเขาใหญ่อะไรเงี้ยจะรอด ท่านบอกว่าท่านทำกรรมฐานมานาน ท่านเลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นกรรมของคนไทยนะสมัยที่หลวงพ่อสนองกตปุญโญเนี่ยท่านยังอยู่ ท่านเคยย้ำคำของหลวงปู่สังวาลย์ไว้นะคะ บอกว่าเหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริงยังไม่ถึงศึกพระกับศึกน้ำท่วมกรุงเทพ แต่ว่าตอนนี้ศึกพระเกิดขึ้นแล้วนะคะ เหลือแต่น้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าคนจะจากไปกันเยอะ อ่าทายมากจริงๆแล้วเนี่ยจะหายนะมากกว่านี้อีกเหมือนคนจะตายมากกว่านี้อีกแต่ท่านไม่ได้บอกปีนะคะท่านเตือนบอกว่าให้ระวังตัวอ่าเตือนว่าให้ดูนะวันที่เหมือนวันไหนที่ฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืนอ่ะมืดหมดเลยฟ้ามันฟ้าจะดับไฟฟ้าจะดับสงสัยอ่ะว่าจะมีพายุอย่างแรงเนี่ยไฟฟ้าก็จะดับทั้งหมดเลยหลวงปู่สังวาลย์เคยพูดให้ฟังบอกว่าสนองไม่ช้าเนี่ยพวกเราก็จะไปแล้วแต่โลกนี้เนี่ยจะเดือดร้อนถ้าเราอยู่ถึงเนี่ยก็จะเห็นภัยสามอย่างน้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกไปเยอะเลยเป็นครั้งที่หนึ่งอ่ะแต่ก็จากไปไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพสำหรับคนที่จะมีการเสียชีวิตนะคะจะไม่มากท่วมเท่ากรุงเทพกรุงเทพนี่แหละน้ำจะท่วมมากเลยท่วมไปยันตึกสี่ชั้นเลยถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืนนะแล้วฟ้ามันจะมืดหมดเลยไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันแล้วไฟจะดับเงินจะไม่มีค่าและเงินจะไม่มีความหมายและเอาข้าวตากไว้ดีกว่าตอนเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ยจากคำทำนายของหลวงปู่สังวาลย์ค่ะที่เคยได้มีการทำนายเอาไว้นะคะท่านก็ได้มีการสนทนากับหลวงพ่อสนองกตปุญโญไว้นะคะว่าจะเกิดภัยพิบัติต่อประเทศของเราซึ่งเป็นคำทำนายที่หลายๆคนไม่อยากให้เกิดขึ้นและคงไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นค่ะหรือว่าเหตุการณ์ตามคำทำนายไว้เนี่ยไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นตามคำทำนายเลยนะคะซึ่งหลวงปู่สังวาลย์เนี่ยก็ได้มีการทำนายเอาไว้ว่าสัญญาณเตือนภัยก่อนที่ภัยพิบัติใหญ่จะมาเนี่ยให้ เราสังเกตก่อนเลยว่าพระสงฆ์จะทะเลาะกันวุ่นวายไปหมดจากนั้นก็จะเกิดน้ำท่วมใหญ่คนจะหายไปเป็นเบือเลยภาคใต้เนี่ยเอ่อเยอะแต่ว่าไม่เท่ากรุงเทพจากนั้นไม่นานจะมีคลื่นยักษ์ซัดมาจากฝั่งตะวันออกอ่ามาทีเดียวน้ำจะท่วมไปถึงเสาไฟฟ้าเลยก็มีอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคำทำนายเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม